ไปทำบุญกับคนนี้เลยนะคะ ฟ้า
มีตา
คุณผู้ชม
ฟ้ามองอยู่
นี่ ตำนานฟ้ามีตาอาดวงดาวจารุจินดาปีนี้
ค่ะ
73 ปีงานบุญงานที่ไหนเจอแกตลอดนะคะ
อืม ค่ะ
เดินสายทำบุญเข้าวัดแบบสบายๆเฉิบๆเลยค่ะ
ค่ะ
อาดวงดาวบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ ว่ามันเป็นความสุขทางใจกับลูก เวลาไปงานบุญงานบวชของลูกๆหลานๆนักแสดงมันมีความสุขค่ะ ส่วนงานวงการบันเทิงต้องยอมรับนะว่ามันน้อยถอยไปทุกทีนะคะ
ค่ะ
โชคดีที่ยังมี TikTok ให้คุณอาได้พูดคุยไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนๆนะคะ
เออ คลายเหงานิดนึง
ซึ่งที่แฟนคลับเรียกร้องเป็นประจำนั่นก็คือ
คือ
ให้คุณอาดวงดาวพูดสุภาษิตปิดท้ายเหมือนในละครชุดคุณธรรม
อืม ค่ะ
ฟ้ามีตา
เหมือนต้นแบบละครคุณธรรมเหมือนกันนะฟ้ามีตาเอา
ใช่นะคะ แล้วก็มีอยู่ประโยคหนึ่งที่เป็นไวรัลฮิตในโซเชียลเป็นวลีเด็ดที่ฟังกี่ครั้ง
ค่ะ ค่ะ
คุณอาพูดไปก็หัวเราะไป
เออ
ที่คุณอาเขาบอกว่า
อุ๊ย
อาจจะเป็นยังไง
ให้อาพูดดีกว่าอุ๊ย
ไปฟังหน่อยค่ะ
มากๆที่เข้ามา หลงผัวตัวเองยังดีกว่าไปหลงผัวคนอื่นเลย
หลงผัวตัวเองยังไงก็ดีกว่าไปหลงผัวคนอื่นนะคะ
ไม่ได้ขำ นี่
แต่มันเป็นตามละครหนูเป็นแฟนอยู่
ใช่ ในเวลาที่ไลฟ์ใน TikTok นะจะมีคนให้เขามาพูดเรื่องฟ้ามีตา แล้วก็ให้เป็นไทฮิร่าเสกคุณย่าไทฮิร่าเสกเร็วเราก็ทำเสียงทำอะไรไปต่างๆนานาสนุก
คิดถึงแบบฟ้ามีตาจะมีโอกาสไหมคะ
คิดว่าเขาไม่ทำแล้ว
ฟ้ามีตาแล้วตอนนี้มันเป็นไวรัลใน
ใช่
TikTok เยอะนะที่คุณอา
ไม่ว่าคุณจะทำดีหรือทำชั่ว ผลที่เกิดขึ้นล้วนมาจากการกระทำของตัวคุณเองทั้งสิ้น อย่าปล่อยให้เป็นเรื่องของดวงดาว ฟ้ามีตา
ขอบคุณค่ะคุณอา เชื่อยังฟ้ามีตาแจ๊กกะลีน
ขออนุญาตคือตอนที่สัมภาษณ์คุณผู้ชมมันก็คือแบบว่าเราก็มีรอยยิ้มเนาะก็สัมภาษณ์ไปขำไปแต่ว่ามันก็เป็นไวรัลนะคะ
เออ ค่ะ อืม
อย่างที่บอกไปคือเป็นละคร
ฝากไว้ให้คิด หลงผัวตัวเองก็ยังดีกว่าหลงผัวคนอื่น
เชอรี่ก็แซวไปนะคะ แต่ว่าก็นั่นแหละค่ะ ดูละครคุณธรรมแบบนี้แล้วก็มาสอนใจเราด้วยนะอย่ามัวแต่หัวเราะอย่างเดียวนะคะ
อืม ใช่ ถูกต้องดูละครแล้วก็ย้อนดูตัวเนี่ยแหละคุณผู้ชมค่ะ
ใช่